แต่ถ้าเรื่องโชคลาภอันนี้ก็ไม่เป็นสองรองใครนะครับ คนที่ปลูกว่านนี้รู้จักดีนะ ที่รู้นะครับคุณของไม้ชนิดนี้นะครับเขามักจะหวงแหนและปิดบัง นะครับ เพราะว่าเป็นไม้ที่มีพุทธคุณนะครับ เกี่ยวกับทางโชคลาภเมตตาทำมาค้าขายนะครับ เด่นทางเมตตามหานิยมนะครับ ไม้แหย่แย้เนี่ยให้การยอมรับนะครับ ทางสายวิชาเกี่ยวกับเมตตามหานิยม เหมาะสำหรับคนจะทำ ปลูกเสริมดวงเพื่อปลูกเสริมดวงทำมาค้าขายนะครับเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตติดไมค์ดีๆซะก่อน นะครับนี่ก็ประมาณนี้เลยนะ ติดไมค์ ครับเนี่ยประมาณนี้เลยต้นเนี้ยนะครับ ก็ต้นเนี่ยขนาดค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับลูกค้านะ ใหญ่เลยแหละ เห็นไหม ลำต้นก็ประมาณนี้แล้ว มีผลนะครับ โบราณว่าถ้าออกดอกออกผลนะครับ จะให้โชคลาภนะครับ ถือเป็นว่าเสี่ยงทายอีกด้วยนะครับ จะให้โชคลาภนะมีทางมีโชคมีลาภเข้าหาครับ นะ ต้นก็จริงๆอ่ะเนี่ยของจริงมันจะดัดไม่หักไม่งอนะเห็นไหมครับเนี่ย ไม่หักเลยนะแต่เขาเรียกถึงเรียกไม้แหย่แย้นะครับเห็นไหม หักไม่งอนะครับหักไม่หักแน่นอนงอไม่หักนะครับนะเนี่ยเห็นไหมเราจะเป็นต้นแก่ต้นอ่อนก็เนี่ย คือนี่เห็นไหม คนเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมมันจะงอนะเวลาแหย่รูแย้มันจะชอนไชเข้าไป แล้วแย้ก็จะคาบเนี่ยปลายใบออกมานะครับ ปลายใบเนี่ยคนโบราณต้องแบบเอาใช้ใบที่ขนาดใบไม่แก่นะครับ เป็นใบอ่อนแล้วก็ทุบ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 หลังจากนั้นเขาก็ไปแหย่รูแย้นะครับถือว่าเป็นของเมตตามหานิยมมหาละงวย นะครับ เนี่ยตัวนี้ครับ ก็ แล้ว ใครที่มีปลูกไว้เนี่ยครับ มักจะมีโชคมีลาภกันทุกคนนะ เพราะส่วนใหญ่แล้วไม้ชนิดนี้นะครับเนี่ยดูนะ ดูนะครับนี่เห็นไหม มันจะมีตัวเลขอยู่ลายใบเห็นไหมครับนี่เห็นไหม ทุกคนเห็นไหมนี่ นะครับ คนที่ชอบเสี่ยงโชคนะครับ นะสายตัวเลขทั้งหลายนะครับนะ บอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับ สถิตินะครับ ก็หลายงวดติดมาแล้วนะครับ ก็อันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับ ต้องซื้อเป็นด้วยนะครับ ซื้อขึ้นซื้อลงเป็นด้วยนะครับ เห็นไหม ครับ ต้นนี้ ปกติต้นนี้นะครับ ก็ ต้องบอกเลยว่า ปล่อยบูชาอยู่ที่นะครับ ปกติก็500-600-700เลยนะ ถ้าไซส์นี้เมื่อปีที่แล้วอยู่ที่999นะครับ บางคนก็เอาไปปลูกไว้หน้าร้าน ร้านค้า ร้านขายนะครับ เป็นโรงแรม หรือสำนักงานบริษัทต่างๆ เชื่อว่าเป็นไม้มงคลชั้นสูงนะครับ ปลูกแล้วจะนำความเป็นมงคลมหามงคลนะครับ เข้ามานะครับ ปลูกแล้วจะมีอะไรสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ ทางโชคลาภหน้าที่การงานการเงินต่างๆนี่จะดวงดีเหนือคนอื่นเขานะครับนะ นี่เห็นไหมครับ ให้ดูชัดๆนะ เดี๋ยวหาว่าโม้นะครับ ไม่ได้มาใบ้อะไรนะครับนะ ไม่ต้องมโนนะครับ นี่เห็นไหมเนี่ยนะครับนี่นะตัวนี้นะครับ วันไหนผมบอกแล้วผมจะบอกเองนะครับนะ แล้วแต่จะไปตีความกันเอานะครับ ไม่เกี่ยวกับผมนะฮะ อันนี้นะเห็นไหม ใบนี้สะดุดตามากนะครับเนี่ยดูเอานะเพราะว่าคนที่เสี่ยงโชคเนี่ยเขาก็มักจะ ได้โชคบ่อยๆเพราะว่านนี่แหละนะครับต้นไม้ต้นนี้แหละนะครับส่วนเคล็ดลับวิธีการปลูกเนี่ยอยู่ในเอกสารแผ่นนี้นะครับผมจะมีแนบให้ตั้งแต่วิธีการปลูกวิธีการบูชาต่างๆนะครับบางคนถามเอ๊ะทำไมต้องมาบูชาต้นไม้นะครับอันนี้นี่ก็คือแล้วแต่คนที่เชื่อและศรัทธานะครับนะทุกท่านนะ อย่างผมมีความเชื่อความศรัทธาอย่างเงี้ย มันก็นำพาปาฏิหาริย์นะครับต่างๆมาเข้าในชีวิตผมนะมันต้องเจอกับตัวนะเรื่องแบบนี้นะไม่ได้บอกว่าอันนั้นดีอันนี้ดีนะเขาบอกว่าให้ลองนะครับไม่ได้เสียหายนะครับ นะ คุณอยากจะมีดวงที่ดี อยากจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับนะคุณไม่กล้าลองไม่กล้า แลกไม่กล้าเปลี่ยนไม่กล้าเปิดใจนะครับมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นหรอกถ้าคุณยังกล้าๆกลัวๆนะครับเหมือนคุณคิดจะเปิดร้านค้าร้านขายคุณกลัวเจ๊งกลัวอะไรคุณไม่มีทางประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับแล้วว่านมงคลนี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่จะทำอะไรสำเร็จเพราะเรามีของดีนะครับมีสิ่งที่เป็นมงคลอยู่แล้วนะครับเวลาคิดอะไรทำอะไรมันจะมีความมั่นใจนะครับมันจะสำเร็จนะครับมันจะรู้สึกมั่นอกมั่นใจกว่าคนอื่นเขาเหมือนมันทำอะไรมันเหมือนจะสำเร็จไปซะทุกอย่างนะครับนะ เนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันนะครับว่านเนี่ยนะครับก็เหมือนเครื่องรางนะครับหรือความ รู้สึกนึกคิดทางจิตใจของเรานะครับนะมันมีแรงจูงใจมันมีพลังงานบางอย่างนะครับทำให้เราแบบรู้สึกอยากจะ ทำมันจริงๆอยากจะรวยจริงๆนะครับก็นะก็อาจจะประสบความสำเร็จนะครับนะถ้าไม่กล้าไม่อะไรก็ไม่ต้องบูชานะจะนอนอยู่บ้านก็ไม่ต้องมาบูชาที่บ้านผมมันไม่เห็นผลอยู่แล้วแหละนะครับแต่ถ้าเรื่องโชคลาภอันนี้ก็ไม่เป็นสองรองใครนะครับคนที่ปลูกว่านนี้รู้จักดีนะอ่ะวันนี้ก็มีหลายต้นนะครับไซส์หลายไซส์เลยนี่ เห็นไหม มีหลายไซส์หลายไซส์วันนี้ แต่ละไซส์ก็ถือว่า สวยๆนั่นเลยปกติก็ปล่อยอยู่ที่นะครับ999ปีนี้นะครับใครดูคลิปนี้อยู่นะเอาไปเลยนะ เอาไปเลยนะครับ399แถมส่งฟรีให้ด้วย นะส่งฟรีพร้อมชำระเงินปลายทางนะใครที่ เปิดร้านค้าร้านขายหรือมีหน้าบ้านเป็นสำนักงานหรือร้านค้าร้านขายอยากจะทำมาค้าขายดีหรือหาความเป็นมงคลก็ไปไว้หน้าบ้านนะครับช่วงปีใหม่เนี้ยนะครับเนี่ยในช่วงเดือนนี้แล้วก็เดือนหน้าเนี่ยครับ รีบเลยนะรีบหาอะไรที่เป็นมงคลมาปลูกไว้นะครับนะ อันนี้ไม่เชื่อก็แล้วแต่นะครับผมแทนคุณวันไทยก็มีมาได้ทุกวันนี้ก็เพราะมีความเชื่อความศรัทธานะในสิ่งเหล่านี้เดี๋ยวแพนกล้องให้ดู นี่นะ นี่นะ นี่ เห็นไหม ใครจะคิดว่าชีวิตนี้จะได้มีขนาดนี้ นะ มีบ้านมีรถมี อะไรหลายๆอย่างที่ เราคิดเราฝันนะครับมีพื้นฐานชีวิตที่ดีขึ้นนะครับนะวันนี้ไม่กล้ามาพูดเต็มปากนะว่าอันนี้ดีอันนี้ไม่ดีนะ ผมก็ยังพูดอยู่ว่าถ้ามันไม่ดีสำหรับตัวผมแล้ว ผมนะครับไม่กล้ามาบอกต่อหรอกนะครับ คำว่าบอกต่อก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อความศรัทธาของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะถ้าคุณมีความเชื่อความศรัทธาแรงกล้าเหมือนตัวผมที่เชื่อและศรัทธาในสิ่งเหล่านี้นะครับเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยว่านเนี้ยนะครับ ก็จะนำพาโชคลาภเงินทองนะครับปาฏิหาริย์เข้ามาในชีวิตอย่างแน่นอนนะครับ เหมือนจะหมดก็ไม่หมดนะครับเหมือนจะ ขัดสนก็ ไม่เชิงนะครับมีนะมีเหตุการณ์ที่แบบ คือแบบเหมือนจะแย่ที่สุดแล้วแหละนะเหมือนเงินทองเนี่ยจะหมดแล้วแหละลงทุนเยอะนะครับแต่มันก็จะมีเรื่องราวดีๆมีคนมาเกื้อหนุนนะครับค้ำชูนะครับแล้วก็ผ่านพ้นอุปสรรคในแต่ละอย่างมันราบรื่นขึ้นเจอนะเจออุปสรรคเหมือนกันแต่ว่ามันราบรื่นขึ้นเท่านั้นเองนะครับมันไม่ได้ติดขัดแล้วตายไปเลยนะแล้วก็หาทางออกไม่เจอมืดแปดด้านไปเลยนะครับอันนี้ผมมีความเชื่อความศรัทธานะ ผมถึงได้มีทุกวันนี้นะครับอันนี้กล้าพูดเต็มปากเลยนะครับ อ่ะใครดูคลิปนี้อยู่มาเลยนะ399ปีที่แล้วนะใครยังไม่เคยลองเปิดใจนะปีนี้ผมอยากบอกว่านะ ลองดูนะครับลองดูนะ ถ้าใครรับปีนี้ผมให้เนี่ยผมได้มาจาก อาจารย์นะครับก็เดี๋ยวจะมาแบ่งให้นะครับเนี่ยก็แถมให้ในชุดเลยนะ ก็ ต้นไม้แหย่แย้ไม้มงคลแหย่แย้เนี่ยหนึ่งต้นแล้วก็ผมจะแถมแผ่นยันรองปลูกให้หนึ่งแล้วก็เป็น ท่อนไม้แหย่แย้ที่มีอายุหลายสิบปีนะครับอันนี้คือผ่านพิธีปลุกเสกมาแล้วนะครับก็อยู่ในนี้ก็ประมาณ20กว่าท่อนได้มั้งนะครับผมจะให้ท่านละหนึ่งชุดเท่านั้นนะหรือใครมีญาติพี่น้องหรือมีครอบครัวนะครับก็อยากจะเอาไปห้อยบูชาทำมาค้าขายก็ขอมาได้เดี๋ยวผมเพิ่มให้นะก็นะหนึ่งต้นนะครับให้ไม่เกิน3คนแล้วกันนะครับหรือจะเอา3ก็ได้นะเนี่ยผมเอามาแจกนะครับนะก็นะ ผมอ่ะมีติดรถหมดทุกดอกเลยนะ ตั้งแต่ไม้แหย่แย้รากว่านสาวหลงเครือขาวหลง พวกเครื่องรางวัตถุมงคลสายว่านต่างๆครับผมมีติดรถทุกคันเลยแล้วก็มีติดตัว นะครับมีติดตัวตลอดนะครับในกระเป๋าสตางค์เงี้ยแผ่นยันเงี้ยผมเชื่อนะ ครับ มัน มักจะมีปาฏิหาริย์เรื่องราวแปลกๆเข้ามานะครับ มันดีอ่ะพูดตรงๆว่ามันดีครับมันดีแค่นั้นแหละจบเลยนะไม่ต้องพูดอะไรต่อละถ้ามีแล้วมันดี มันดีต่อจิตใจเรามันดีต่อความรู้สึกเรามันดีต่อชีวิตเรานะครับทำไปเถอะนะครับนะไม่ต้องให้ใครคนนั้นมากำหนดคุณว่าต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะครับอันนั้นก็ ถ้าคุณไม่มีจุดยืนของตัวเองก็แสดงว่าการที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตหรือจะมั่งมีไปด้านหน้านะครับหรือจะ คือคุณไม่ใช่เป็นคนมีความมั่นใจนะครับ ไม่ว่าจะทำอะไรมันก็จะไม่ประสบความสำเร็จ ประสบความสำเร็จก็ง่ายยาก อุปสรรคเยอะ ก็มีโอกาสที่จะเจ๊งถ้าคุณไม่มีจุดยืนของตัวเองนะครับ เหมือนคุณเชื่อคุณศรัทธาในสิ่งนี้นะครับ แล้วมีคนมาทักคุณว่าเฮ้ยศรัทธาทำไมต้นไม้แค่นี้อย่างเงี้ยนะครับ และคนที่พูดก็บอกเลยว่าย้อนกลับไปดูนะครับว่า อยู่ตำแหน่งแบบยังไงอะอยู่ระดับไหนนะครับ ก็เขาอาจจะ รวยกว่าเราหรือมีกว่าเราอย่างเงี้ยเราอันนี้ใช่นะครับเขาพูดอย่างนั้นเขาก็ไม่ผิด แต่ว่าถ้าเขาแย่กว่าเราแล้วเขามาทักเราอย่างเงี้ยให้สันนิษฐานว่าเขาอิจฉาเรานะครับ แล้วให้เราคิดว่านะ เราจะได้สิ่งดีๆเข้ามา แต่เขามันเหมือนจะมีอะไรมาขัดขวางนะครับ คุณไม่ต้องลังเลเลยนะ ผมบอกเลยนะชีวิตผมก็เจออะไรมาเยอะนะครับ ถึงจะ อายุมาครึ่งคนแล้วแหละ แต่ก็เจออะไรมาเยอะนะครับ อยากจะมาบอกประสบการณ์ แล้วก็สิ่งที่มันดี สิ่งที่เป็นตัวมงคลนะครับ ถ้าผมนะเป็นคนไม่ดีหรือหลอกลวงคนนั้นคนนี้เขาก็นะชีวิตผมมันชิบหายวิบัติบัดซบไปหมดแล้วนะครับ อันไหนดีผมก็บอกดีนะ ปากผมนี่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะครับ บอกว่าดีก็คือดีนะ บอกว่าไม่ดีก็คือไม่ดีนะ ถ้าไม่มีจรรยาบรรณต่ออาชีพหรือมีความซื่อสัตย์ นะครับ ต่อสิ่งที่พูดนะครับ ก็แสดงว่าเป็นคนที่แบบ ไม่สามารถที่จะมีได้ ขนาดนี้นะครับนะอันนี้ผมบอกเลยสิ่งสำคัญของคนที่เขาจะรวยไปข้างหน้าก็คือนี่แหละ ความซื่อสัตย์ ความจริงใจนะครับ นี่ถึงมาบอกต่อนะเพราะปกติเขาคนเขาก็ไม่บอกแล้วอันไหนดีเขาเก็บไว้นะครับ ให้มันดีแต่ตัวเขาเขาไม่จำเป็นต้องมาบอกคุณว่า อันนี้ดีอันนั้นดีนะ อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อนะครับ ผมไม่ได้บีบบังคับให้ใครต้องมาบูชาต้นไม้ผมหรือ บีบบังคับให้ใครนะครับ หรือบังคับให้ใครนะ เอาที่คุณที่เชื่อและศรัทธาเท่านั้นนะครับนะคลิปนี้ผมและคุณวัฒน์ไทยต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ